ครับเมนูกับข้าวผมมื้อนี้ครับ นี่ครับหมกหม้อปลาสวาย โอ้โห มันน่ากินมากเลยครับหมกใส่ปลา หมกใส่ผักซีนะครับ หมกปลาสวายใส่ผักซี แล้วก็มีแจ่วพริกดิบครับแจ่วปลาร้าพริกดิบ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ ครับสวัสดีครับเมนูมื้อนี้ครับเป็นหมกหม้อปลาสวายนะครับนะเมนูง่ายๆครับวันทำงานนะครับก็บ่ได้ วุ่นวายอย่างมาก เฮ็ดง่ายๆครับหมกหม้อปลาสวาย <coughs> วันทำงานก็กินง่ายๆเนี่ย นี่ครับกับแจ่วปลาร้านี่ของแซ่บ เดี๋ยว <coughs> ข้างล่างดีกว่า แซ่บ มาเบิ่ง ปลาสวาย แซ่บครับแซ่บ หมกใส่ผักซีไหมครับช่วงนี้ผักซีก็สิมาบ่อยเนี่ยนะครับนะ ยามบ่มีขายก็บ่มี อยากกินมาได้โดนละหมกใส่ผักซีหมกปลาใส่ผักซีนี่ ครับ เนี่ยปลา เหลืองอือหุยดีดี หมกใส่ผักซีมันได้กินผักซีหอมๆนะ เฮ็ดให้คิดถึงบ้านเฮา ผมก็บ่รู้ว่าปลา มันคล้ายๆปลาบึกนะครับ แต่ว่าแม่นหรือมั้งน่าจะเป็นปลาสวายเหมือนกัน แจ่วปลาร้า พริกดิบ มันดีขนาดเลยครับ นี่แหละมัก มันแห้งมันแห้งแซ่บ อุ้ย ต้องตำแจ่วพร้อม แซ่บอีหลีครับ เมื่อวานนี่ก็ถูบ้านผมก็แล้วครับหลังจากน้ำท่วมมานะลำบากแน่ครับ เป็นการฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมก็แพ็คของผักถุงพระราชทานแพ็คของไปแจกชาวบ้าน มันดีเลยครับ สุดยอดเลย บอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับ บ่ได้ทำท่าแซ่บนะครับแซ่บอีหลี ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสุดยอดของอาหารอีสานเลยครับ หมก ปลาสวายหมกผักใส่ผักอีตูนผักนี่นะผักซีลาว กินปลาต้องระวังนะครับก้างมันหลายอันตรายครับ สุดยอด ท้องปลา แซ่บครับแซ่บ หัวปลาสวายนี่ก็สุดยอดนะครับ ตรงหนังหัวมันมันดี ตอนไปซื้อมาไม่ได้ถามเพื่อนว่าปลาบึกหรือปลาสวาย ช่วงนี้น้ำท่วมก็ได้กินปลาหลายนะครับ ปลาแม่น้ำโลละ60-70 บาทถูกๆ แซ่บขนาด ว้า โอ้ย สุดยอดเลยครับเมนูนี้ กินยังขี้มูกเลย เดี๋ยวครับกัน มา น้ำท่วมปีนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าหนักที่สุดแล้วนะครับ บ่เคยท่วมหลายขนาดนี้จักเทื่อครับตั้งแต่ผมอยู่มานะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับนะสู้ๆกันไปครับผมก็ได้รับผลกระทบเพื่อนก็สู้เพื่อนครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ